สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาตะลุยสวนว่าคนปลูกทุเรียนสวนนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ว่าคนปลูกทุเรียนปลูกแล้วจะให้ผลผลิตจริงไหมวันนี้มาดูนะครับผมจะพาท่านผู้ชมดูสวนผมนะครับสี่ปีก็มีห้าปีก็มีนะครับปีนี้ มีทุกอาการเห็นไหมครับดอกก็มีรุ่นที่มีลูกก็มีนะครับนี่ดอกก็มีอยู่นะครับยังมีดอกอยู่ถามว่าคนทำทุเรียนดอกรุ่นนี้กังวลไหมผมก็ไม่กังวลนะครับผมเริ่มให้น้ำแล้วนะครับที่สวนนี้เริ่มให้น้ำวันเว้นวันสิบห้านาทีนะครับนี่มาดูทุเรียนนะเนี่ย ที่ร่วงนี่ผมตัดนะครับนี่ตัดทิ้งเลย อ่าถ้าลูกไหนไม่สวยเราต้องทิ้งนะครับต้องยอมทิ้งนี่ คนปลูกทุเรียนนี่นะครับ ถ้ากิ่งนี้เนี่ย กิ่งมันโตแล้วนะครับท่านผู้ชมมาดูเลยว่าเราจะแต่งลูกมันไหม ถ้าลูกอย่างนี้นะครับมันอาจจะดึงอาหารกันผมแนะนำเอาทิ้งเถอะสักลูกหนึ่งนะครับ นี่เหลือไว้สักสามลูกนี่นะครับ แล้วขึ้นมาดูกิ่งนี้ กิ่งนี้นี่สามลูกนี้ กับกลุ่มนี้คนละรุ่นกัน แต่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับกิ่งมันไม่ได้โตมากนะครับกิ่งมันเล็กมากนะครับทีนี้ผมดูเลยตัวไหนที่มันไม่สวยออกเลยนะครับ อ่าลดลดน้ำหนักมันลง เหลือสักสามน่าจะพอไหวตรงนี้ต้องลุ้นอีกทีหนึ่งว่าจะเอาตัวไหนไว้อันนี้ก็ต่างหากก็ลงมาดิ่งตรงอยู่แต่ท่านผู้ชมมาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่นะครับมีทั้งหมดหกลูกผมดูเลยนะครับต้องทิ้งนะครับ เนี่ยผมทิ้งคู่นี้เลย ทิ้งเลยนะครับเพราะมันเป็นเป็ดละอันนี้กิ่งกิ่งเล็กๆขนาดนี้ติดสักสองลูกกำลังดีแต่ผมก็เลยเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาแต่งอีกทีหลังกิ่งนี้มีสามลูกกิ่งนี้ดูแล้วนี่ผมจะทิ้งอยู่แล้วคือแล้วแต่เจ้าของสวนนะครับผมว่าผมจะทิ้งอยู่แล้วแล้วผมก็ไม่ได้ทำทุเรียนเข้าลงอ่าตัวนี้อาจจะเอาไว้ได้หรือจะเอาออกก็ได้นะครับถ้าจะให้ทรงสวยควรจะเอาตัวนี้ออก ถ้าอยากให้สวยก็เอาตัวนี้ออกไปนี่ครับเห็นไหมครับก็เหลืออีกสองลูกแต่คราวนี้มาดูตัวนี้ ตัวนี้ก็นี้หนึ่งลูกตัวนี้มีสองลูกตัวนี้เนี่ยเสียทรงแล้วนะครับทิ้งเลยครับแค่นี้แหละครับลองดูนะครับว่าท่านต้องแต่งนะครับถ้าท่านไม่แต่งคนขายเข้าลงต้องทำทรงให้สวยแต่ผมไม่ได้ขายเข้าลงนะครับ เพราะว่าทุเรียนที่สวนผมนี้เน้นขายตามหน้าสวนและก็ขายในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์เท่านั้นนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่ากิ่งนี้นะครับเห็นไหมครับกิ่งนี้เนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดสี่ลูกนะครับ ทำไมผมต้องเอาลูกนี้ออกเพราะว่าผมไม่อยากให้เขาแย่งอาหารเผื่ออาจจะทำให้ร่วงด้วยถ้ากันหมดก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนตัวนี้นี่นะครับอ่าเราดูกิ่งเขาแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะสมบูรณ์มาก ก็ควรจะเอาตัวนี้ทิ้งนี่นะครับเหลือไว้อย่างนี้นะครับมาดูตัวนี้นะครับกิ่งนี้นะครับเนี่ยนะครับ ผมเอาแค่สองพอผมไม่เอาเยอะนะครับเนี่ยลองดู อย่าทิ้งเลยนะครับตัดทิ้งไปเลยเนี่ย ตัดทิ้งไปเลยเนี่ยแล้วมาดูกิ่งนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นอยู่แล้วว่ากิ่งขนาดนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดออกอีกสักลูกหนึ่งเนี่ยครับอีกสักลูกหนึ่งนี้พออยู่ได้ มาดูช่อนี้นะครับ นี่ช่อนี้นะครับมันมีสองช่อนะครับช่อนี้มีด้วยกันหกลูกผมจะเอาลูกที่ไม่ค่อยสวยนี่ทิ้งนะครับนี่นะครับตรงไม่สวยออกเลยเหลือไว้สี่นะครับนี่นะครับเหลือไว้แค่สี่ลูกนะครับนี่แต่งไปได้เลยนะครับนี่แต่งออกเลยนะครับนี่มาดูนะครับอันนี้ของแถม นี่แหละครับการที่มีทุเรียนหลายรุ่น ถ้าจะเอารุ่นนี้มันก็มีนิดเดียวทีนี้เราไม่ได้ให้อาหารเราคือเราไม่ได้ให้ปุ๋ยถ้าให้ปุ๋ยเราก็กลัวรุ่นนี้มันร่วงเราก็เลยต้องมาเอารุ่นนี้รุ่นนี้มากกว่ามันเยอะกว่านะครับตัวนี้ก็เลยว่าเป็นของแถมสำหรับไว้เจ้าของสวนชิมหรือเพื่อนฝูงที่ผ่านไปมาชิมเฉยๆแต่รุ่นที่เราจะเอาคือรุ่นนี้แหละครับนี่รุ่นนี้เลยที่เราจะเอาคือรุ่นนี้ที่มันดกที่สุดนะครับลองดูนะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมที่เข้ามาชม ในคลิปนี้นะครับ จะมีความรู้และมีความเข้าใจ ในการทำทุเรียนนะครับ ทำทุเรียนผมฝากนิดนึงนะครับไม่ว่าจะทำเกษตรอะไรให้ทำล้อไปกับธรรมชาติอย่าไปอย่าล้างธรรมชาติคือเวลาทำสวนทุเรียนคุณก็ต้องดูว่าในสวนทุเรียนนี่ปล่อยให้หญ้าขึ้นปล่อยให้ขึ้นเลยที่สวนผมไม่เคยฉีดยาฆ่าหญ้าไม่ฉีดอ่าไกลโฟเซตไม่มียาเผาไหม้ไม่มียาดูดซึมเพราะอะไรผมเชื่อในเรื่องดินมีชีวิต ถ้าดินมีชีวิตมีสัตว์หน้าดินมีจุลินทรีย์มีสิ่งมีชีวิตต้นไม้ให้กลับไปที่ป่านะครับก่อนหน้านั้นนี่ผลหมากรากไม้เขาเกิดที่ป่าในป่าไม่มีใครให้ปุ๋ยแล้วไม่มีใครให้ยาไม่มีใครให้ฮอร์โมนลองสังเกตดูว่าใบไม้ร่วงหล่นลงมาไส้เดือนกินสัตว์หน้าดินกินจุลินทรีย์ในดินเขากินพอเขากินเขาก็ขับถ่ายมาเป็น เอ็น พี เค ปุ๋ยอินทรีย์ที่เขาบอกว่าปุ๋ยขี้ไส้เดือนปุ๋ยมูลไส้เดือนมันมี เอ็น พี เค ต้นไม้ก็งามเหมือนเดิมในป่าสงวนเป็นล้านล้านไร่ไม่มีใครให้ปุ๋ยแล้วไม่มีใครให้ยาท่านสังเกตดูเลยเวลาเรามาทำทุเรียนทำไมเราถึงต้องอย่าล้างธรรมชาติถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีดีไหมครับดีให้ผลผลิตสูงถ้าเราไม่ให้ปุ๋ยเคมีเลยให้แต่อินทรีย์ผลผลิตก็ไม่พอพอผลผลิตไม่พอเพราะว่าทุกวันนี้ทำเกษตรต้องมีกำไรต้องได้เงินเยอะทุกคนก็เลยแข่งขันเรื่องเงินเยอะเลยหลงทางใช้เคมีอย่างเดียวดินเริ่มเสื่อมเริ่มตายใช้สารเคมีเพิ่มเข้าไปยาฆ่าหญ้ายาคุมหญ้าอ่าทุกอย่างเกิดปัญหาในดินไม่มีสัตว์หน้าดินเขาเรียกว่าดินเสื่อมดินตายคนทำเกษตรถึงประสบปัญหาว่าต้องให้ปุ๋ยเคมีเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นแล้วดินก็เสื่อมลงเรื่อยๆสัตว์หน้าดินก็ไม่มีสุดท้ายผลผลิตตกต่ำแล้วมีหนี้สินผมแนะนำนะครับผมฝากนะครับว่าท่านที่ทำเกษตรต้องทำเกษตรล้อไปกับป่าในดินในใบไม้ร่วงหล่นลงในโคนต้นอย่าไปกลัวว่าจะเกิดเชื้อราการันตีเลยครับเพราะว่าในป่าในเขาต้นไม้เขากินอินทรีย์จากพืชผมอยากให้ลองอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับให้ลองดูว่าถ้าทำเกษตรแบบดินมีชีวิตถ้าดินมีชีวิตท่านจะทำเกษตรง่ายขึ้นการให้ปุ๋ยจะน้อยลงและที่สำคัญจะมีกำไรและเกษตรจะยั่งยืนมาทำเกษตรดินมีชีวิตทำเกษตรอย่างยั่งยืนไปกับปุ๋ยปลานิลทองนะครับ